ไม่มีแล้วนะ ต้องต้องขออภัยพอดีเสียงอาจจะหายบ้างอะไรบ้าง สามสี่วันที่ผ่านมาผมบรรยายทั้งวันเมื่อวานก็ไปบรรยายที่ธรรมศาสตร์นะครับ อาจจะไม่เสียงอาจจะหายไปบ้าง ต้องกราบขออภัยทุกท่านนะครับ ครับ ในนามสภาทนายความนะครับ ยินดีนะต้อนรับนะทุกท่านนะ เพื่อนะมา ลงนามในในบันทึกตกลงความร่วมมือนะทางด้านวิชาการระหว่างมจรกับสภาทนายความนะครับ ก็อย่างที่เกริ่นไปบางส่วนว่า พิธีการในการลงนาม ร่วมมือกันทางวิชาการนะถือว่าเป็น เรื่องที่สำคัญ เพราะว่า ทางมจรเองก็เป็นสถาบันที่ให้การศึกษา แล้วก็ที่ผมประทับใจนั้นก็คือ มีการให้การศึกษาเชิงพุทธด้วย อันนี้ คิดว่า มีไม่กี่ที่ ที่เป็นสถาบันการศึกษาที่เน้นเรื่องการ ศึกษาเชิงพุทธ ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดี ของสถาบันการศึกษา สภาทนายความของเรานั้นนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ เราก็มี หลักสูตรเขาเรียกว่าการบริหารผู้บริหารระดับสูงนะเชิง นิติศาสตร์ นะเพิ่งเปิดมาได้สี่รุ่น เราก็ให้ความรู้นะจาก คนที่มาเข้ารับการอบรม ทุกองค์กรเหมือนกันแต่เป็นผู้บริหารระดับสูงนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันทางสภาทนายความของเราเองก็ มีหลักสูตรต่างๆในการจัดอบรมนะภายใต้การดูแลของท่านอุปนายกนะฝ่ายวิชาการนั่นก็คือท่านดอกเตอร์วิรันพัฒน์เวชาวริธรนะ แล้วก็จะมีสำนักฝึกอบรม นะวิชาว่าความ เพื่อนำไปสู่นะให้มีการ จดทะเบียนเป็นผู้ประกอบวิชาชีพทนายความ แต่ต้องผ่านการอบรมเสียก่อน อันนี้เราก็เข้มข้นนะพอสมควร เท่าที่ ได้รับข้อมูลเท่าที่ ประสบด้วยตนเองนะบางรุ่นสอบ แปดพัน คนก็ได้ประมาณ เจ็ดร้อย ได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย ถามว่ายากไหมมันก็ไม่ได้ยากมากนะ ถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ง่าย เราก็ต้องสร้างมาตรฐานนะของเรา ถ้าคนสนใจใส่ใจจริงๆก็ ก็สอบผ่านได้ไม่ยาก แต่ว่า ต้องขออนุญาตเรียน นะ เป็นเบื้องต้นว่า ในยุคนี้ผมเน้นเรื่องจริยธรรมและมรรยาท สำหรับผู้ประกอบวิชาชีพทนายความของเราเขาเรียกว่ามัญญาทนายความนะผมเน้นเรื่องนี้มากนะเรามีการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรนะโดย นะจัดอบรมเรื่องนะมัญญาทนายความเรื่องจริยธรรมเนี่ยนะ เพื่อให้คนที่จะสอบรับใบอนุญาตให้เป็นทนายความ ได้ตระหนักนะได้รู้นะ เรื่องข้อบังคับเกี่ยวกับมัญญาทนายความเนี่ย นะให้เข้าใจเดี๋ยวมีใบญาตนะให้เป็นทนายความเสร็จเดี๋ยวออกไปแล้วก็ไปทำเสียหายให้กับประชาชนก็นำมาซึ่งการถูกด้อยค่าดูแคลนจากพี่น้องประชาชน ตอนนี้เราถือมาก นะ ก็ก็ขออนุญาตฝากของทางมจรก็ผลิตนะนักศึกษาทางด้านนิติศาสตร์อยู่แล้วอันนี้ขออนุญาตฝากเลยว่า ในยุคสมัยนี้ครับ การที่ คนที่จบหลักสูตรนะทางนิติศาสตร์ที่จะมาสอบรับใบอนุญาตให้เป็นทนายความเนี่ย เรียนท่านได้เลยท่านสามารถไปถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่เรียนนิติศาสตร์ว่าให้เน้นเรื่องมัญญาทนายความ ที่ผ่านมาอาจจะเป็นคะแนนช่วยนะครับแต่ตอนนี้เป็นคะแนนหลัก อย่างน้อยๆนะมีสิบสามคะแนนจาก เต็ม เต็มร้อยเนี่ยนะ มีอย่างน้อยๆคือประมาณสิบสามคะแนน นะถ้าผ่านเกณฑ์ห้าสิบก็สอบได้ นะก็สอบผ่านถือว่าสอบผ่านคะแนนเต็มร้อยเนี่ยนะครับ ดังนั้นก็ฝากทางท่าน อาจารย์ทุกท่านนะฮะที่ท่านได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับน้องๆนิติศาสตร์ให้เน้นเรื่องมัญญาทนายความ นะ มีโอกาสสอบผ่านสูง แล้วก็ที่สำคัญนอกเหนือจากการสอบผ่านอย่างที่เห็นไปแล้วว่า เขาจะได้ตระหนักว่า พฤติการหรือว่าการกระทำแบบไหนที่มัน ผิดมัญญา เขาจะได้ละเว้นตรงนั้นเสียไม่ให้โดนคดีมัญญา เพราะการโดนคดีมัญญาเนี่ยอาจจะเสียอนาคตไปเลยเสียสิทธิ์หลายอย่างด้วยอันนี้ก็ต้องขออนุญาตนะ กราบเรียนท่านอาจารย์ที่เป็นครูบาอาจารย์ในการถ่ายทอดนะวิชาความรู้ให้กับทางนักศึกษาคณะนิติศาสตร์หรือวิชา เอกทางด้านนิติศาสตร์ว่า ขอความกรุณาให้เน้นเรื่องมัญญาทนายความต่อไปผมจะเพิ่มเป็นสิบเจ็ดคะแนนด้วยซ้ำหรือสิบห้าคะแนนเนี่ยเป็นอย่างต่ำแต่อาจจะออกหลายข้อมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับท่านครับก็ก็ขออนุญาตอย่างนั้นแต่ว่าที่สำคัญ นะอย่างที่เรียนไปแล้วว่าหลังจากเราเนี่ยทำพิธีลงนามแล้วเนี่ย ต้องการนะขับเคลื่อนนะให้เป็นรูปธรรมนะ สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่านะหรือคนทั่วไปนะรับรู้ได้ว่าหลังจากที่สองหน่วยงานของเรานะมา ลงนามกันวันนี้ นะมันมีการนะกระทำการในการที่นะ เป็นประโยชน์ นะตามกรอบของนะ เอ็ม โอ ยู นะ เพื่อที่จะ บ่งบอกหรือว่าเป็นผลงานของนะ ทั้งสองหน่วยงานในการที่จะร่วมกันขับเคลื่อนทางด้านวิชาการต่อ
ครับลำดับถัดไปขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรสุรพลสุริยพรหม รองอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไปมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยขอกราบเรียนเชิญท่านครับ
ก็นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ ด้วยความเคารพอย่างสูง เรียนท่านนายกสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ท่านอุปนายกและก็ ทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมในพิธีวันนี้ ผมเสียงก็หายเพิ่งจาก <laughs> ภูมิแพ้มา มีสามประเด็นที่ขออนุญาตได้กราบเรียนท่านนายกและก็ที่ประชุมนี้ก็คือเรื่องที่หนึ่งนี้ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมหาวิทยาลัยสงฆ์ทำไมต้องเปิดนิติศาสตร์ แต่ถ้าพูดในตรงนี้เนี่ยท่านจะเข้าใจทันทีเลยเพราะว่า มหาวิทยาลัยสงฆ์ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องวัดวาอาราม วัดวาอารามปัญหาเรื่องที่ดินปัญหาเรื่องของทรัพย์สินของวัดของพระอะไรเนี่ยเป็นปัญหาเยอะมาก โดยรวมคือ แม้มหาจุฬาจะจัดการศึกษามาเนี่ย ท่านนับตั้งแต่พระองค์ท่านล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าทรงสถาปนาเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบแปดปี แต่องค์ความรู้ด้านกฎหมายนี่น้อยมาก เพราะฉะนั้นองค์ความรู้ด้านอื่นนี่มีมามีมาเป็นร้อยปี แต่หลายเรื่องไม่สามารถแก้ไขปัญหาวัดวาอารามหรือพระสงฆ์ได้ คือขาดองค์ความรู้ทางด้านกฎหมาย มหาวิทยาลัยจึงตกลงใจว่าเปิดนิติศาสตร์ ช่วยพระช่วยวัดช่วยพระศาสนา อันนี้คือประเด็นที่เปิด กฎหมายไว้ในมหาวิทยาลัยสงฆ์นะครับผม คือมองว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยและเปิดสาขาวิชานี้ก็ ทำมาสิบกว่าปีเป็นข้อพิสูจน์ว่าได้ประโยชน์มหาศาล คือองค์ความรู้ด้านกฎหมายนี้สามารถไปช่วยพระช่วยวัดได้มากมายมหาศาล อันนี้เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองก็คือขอขอบพระคุณ สภาทนายความ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ที่ได้กรุณา คือตอนที่เราเปิดหลักสูตรนี้ ได้มาพบขออนุญาตเข้าพบท่านนายกสภาทนายความสมัยนั้น ก็คือท่านอาจารย์ดอกเตอร์ถวัลย์ ลุยาภรณ์ ขอพบในนามขององค์กร ว่าช่วยเมตตา ไปร่างหลักสูตร คือไม่ใช่เป็นผู้ทรงที่ทั่วไปนะ ช่วยไปร่างหลักสูตรด้วยกันก็คือมหาวิทยาลัย สภาทนายความเนติ ปณิตยภาได้เชิญท่านเลขาธิการ พลตำรวจเอกดรุณโสธิพันธ์นะท่านก็เดินทางไปเอง ท่านนายกกรุณามอบหมายอุปนายกสภา ฝ่ายวิชาการอาจารย์สวัยอะ จิตเพียรปริญญาธรรมเจ็ดประโยคนะ ท่านเป็นมหาเก่าเอาพระมหาไป นายกเดชอุดมกันสมัยก่อนใช่ไหมอ่าด้วยเพราะนั้นเนี่ยคือได้ความกรุณาของสภาทนายความไปร่างหลักสูตรเลย ว่าจะเอาแบบไหนยังไงมหาวิทยาลัยสงฆ์พระควรเรียนอะไรยังไงเนี่ยไปถกกันหลายรอบมาก คือไม่ใช่เฉพาะว่าไปให้ความเห็นทั่วไปนะไปร่างเลย เนี่ยเป็นความซึ้งใจว่าได้ดำเนินการเบื้องต้นเนี่ย ได้รับความอนุเคราะห์ตั้งแต่เบื้องต้นจากสภาทนายความช่วยร่างหลักสูตรจนสภามหาวิทยาลัยซึ่งปกติถ้าเป็นสาขาพวกนี้สภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาเนี่ยค่อนข้าง conservative อนุรักษ์นิยมท่านจะไม่ค่อย ยอมง่ายๆแต่ถ้าบอกว่าเนี่ยเป็นองค์กรทางด้านกฎหมายท่านมาช่วยดูแลเองเลย นะครับเนติมยาพระเข้ามามหาวิทยาลัยรามคำแหงที่เราเอามหาวิทยาลัยรามคำแหงเข้ามาช่วยร่างนี้ เพราะนั้นเนี่ย ต้องขอบพระคุณย้อนหลังด้วยว่าที่เป็นหลักสูตรเปิดครั้งแรกได้เมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ย ด้วยความกรุณาของสภาทนายความ นะครับช่วยตั้งแต่เบื้องต้น จนถึงขยายปัจจุบันเปิดหลักสูตรปริญญาโท นิติศาสตร์มหาบัณฑิตและ ปริญญาเอกเปิดสองสาขานิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต และปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชานิติศาสตร์ นะครับโดยท่านอาจารย์วิษณุเครืองามอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณศาสตราจารย์ในประเทศไทยหลายท่านช่วยร่างให้ปริญญาเอกให้แล้วท่านก็จะตามมาสอนกันอยู่ อันนี้ก็ขอขอบพระคุณที่สภาทนายความได้กรุณาแล้วก็ถัดมาเนี่ย ได้ขอความอนุเคราะห์ว่าท่านนายกก็ดีเลขาธิการหรืออุปนายกเนี่ย ที่มีเวลาขอเมตตาไปเป็นอาจารย์พิเศษ เพราะว่าสภาทนายความเป็นแหล่งกูรูทางด้านกฎหมายของประเทศเรา ก็ได้รับความอนุเคราะห์มาตลอดเลยก็ต้องถัดไปก็ต้องขออนุเคราะห์อีก เพราะว่าสมัยก่อนไม่มี เอ็ม โอ ยู ยังยังได้รับความอนุเคราะห์งวดนี้ถ้า เอ็ม โอ ยู แล้วนี่ขอความอนุเคราะห์เลยว่า เรามหาวิทยาลัยเปิดตรีโทเอก นะครับขอความอนุเคราะห์ทางสภาทนายความนี่ ได้ ส่ง ผู้มีความรู้ด้านกฎหมาย นะครับไปช่วยเป็นวิทยากรเป็นอาจารย์พิเศษนะครับ ถัดมาก็คือ ในภาคปฏิบัติเนี่ยมหาวิทยาลัยได้จัดการศึกษาในสาขาวิชาอื่น มีมีสมาชิกของสภาทนายความเนี่ยเป็นทนายความไปเรียนจำนวนมาก นะครับก่อนหน้าเราไม่ได้เปิดกฎหมายก็เรียนรัฐศาสตร์รัฐประศาสตร์พระพุทธศาสนา บางท่านก็เป็นอาจารย์ช่วยอยู่ขณะนี้ด้วย นะครับก็มีมีเยอะเลย เดี๋ยวนี้ท่านประธาน กรรมการการเงินท่านอาจารย์วิทยาท่านก็ ไปเชื่อมความสัมพันธ์อยู่ตอนนี้ก็คือเปิดไปเรียนเปิดปริญญาเอกอยู่ เพราะนั้นเนี่ยทางมหาวิทยาลัยก็ขอความอนุเคราะห์ว่า ถ้าอะไรที่ เอ็ม โอ ยู เสร็จเนี่ยมหาวิทยาลัยจะ มีส่วนสนับสนุนส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรของสมาชิกสภาทนายความ มหาวิทยาลัยก็ยินดีเต็มที่แล้วก็ พูดในเชิงรูปธรรมท่านบอกว่าต้องออกไปรูปธรรมหน่อย มหาลัยก็จะถือเป็นบุคลากรในครอบครัวเดียวกันก็จะคิดค่าเล่าเรียน ซึ่งจะลดลงไปค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะว่าถือว่าเราเป็นองค์กรเดียวกันช่วยพัฒนาบุคลากรด้วยกันนะครับผม เรื่องถัดมาก็คือ เรื่องของที่ท่านนายกได้กรุณาปรารภว่าเมื่อ เอ็ม โอ ยู แล้วอยากให้เป็นรูปธรรมเนี่ย เนื่องจากมหาวิทยาลัย จัดการเรียนการสอนคำนึงถึง พระราชปณิธานของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าพระองค์ผู้ทรงสถาปนามหาวิทยาลัย ทรงได้ระบุชัดเจนว่าที่นี่ให้เป็นที่ศึกษา พระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูง พระไตรปิฎกคือพระพุทธศาสนา ก็คือศึกษาพุทธศาสนาวิชาชั้นสูงนี่สมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าก็คือศาสตร์สมัยใหม่ นิติศาสตร์ก็เป็นหนึ่งในศาสตร์สมัยใหม่นะครับนั้นมจรในเวลาเรียนสาขาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าไม่เรียนพุทธศาสนาก่อนเนี่ยสภามหาลัยจะไม่อนุมัติมันผิดวัตถุประสงค์ของการตั้งมหาวิทยาลัยซึ่งเขียนไว้ในมาตราหกนะเพราะนั้นเนี่ย จะต้องเอาพุทธศาสนาเข้ามาจัดการศึกษาและดำเนินการอื่นๆร่วมไปด้วย เพราะฉะนั้นก็จะเข้าเข้าล็อกกับท่านท่านนายกได้กรุณากล่าวถึงว่า ทางทางสภาทนายความมีความประสงค์จะเผยแพร่ความรู้ พระเราในมีเวทีคือวัดวาอารามเยอะมากคือไม่ต้องไปลงทุนทำเวทีอะไรอีกแล้ว นะครับถ้าเราอบรมพระ ให้มีความรู้ทางด้านกฎหมายเพราะพุทธศาสนามีอยู่แล้วมีความรู้ด้านกฎหมายท่านนายกต้องการว่า ไม่ให้คนถูกหลอกง่ายจะทำหลักสูตรอะไรยังไงเนี่ยสามารถถวายความรู้พระและพระก็ไปเผยแพร่ได้ง่ายขึ้นเพราะชาวบ้านชอบฟังพระพูดอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยก็คิดว่าเมื่อได้ เอ็ม โอ ยู กันแล้วนะจะหาทางทำหลักสูตรอะไรอย่างไร นะครับเฉพาะทางอย่างไรเนี่ยให้พระมีความรู้ นะครับเพราะส่วนใหญ่พระเขาจะเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัย ก็มีความรู้แล้วจะไปเผยแพร่ตามที่ท่านนายกได้มีความประสงค์อยากจะให้การเผยแพร่นี้ไปถึงประชาชนโดยทั่วไปนี่ดังนั้นในการทำ เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้เนี่ย ก็คิดว่าจะได้สามารถดำเนินการเป็นรูปธรรมนะครับคือไม่ ไม่ทำแบบประเพณีทั่วไปแต่ว่าเราสามารถจะ เดี๋ยวทางมหาวิทยาลัยฝ่ายวิชาการก็จะไปตีเป็นข้อๆว่าหนึ่ง สอง สามทำอะไรบ้างเพราะว่า เดี๋ยวนี้สภามหาวิทยาลัยค่อนข้างกวดขันว่า เอ็ม โอ ยู แล้วเนี่ยต้องมารายงานสภาว่าสภามหาวิทยาลัยว่าทำอะไรบ้าง คือไม่ใช่ว่าทำไปเพื่อให้เห็นภาพเฉยๆแต่ว่าต้องไปรายงานว่าแต่ละปีทำอะไรแต่ละปีทำอะไรนี่ ก็เป็นเป็นเรื่องที่ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณมหาวิทยาลัยต้องขอบคุณ สภาทนายความที่ได้กรุณา อนุเคราะห์มหาวิทยาลัยมาโดยตลอดได้หวังว่าในการทำ เอ็ม โอ ยู เสร็จแล้วเนี่ย จะได้ดำเนินการเพื่อประโยชน์ของ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในในแง่ของมหาวิทยาลัยสงฆ์ก็คือพระให้มีความรู้และไปเผยแพร่ตามแนวนโยบายของสภาทนายความต่อไปขอบพระคุณครับผม
ครับขอบคุณท่าน รองศาสตราจารย์นะครับ ท่านดรสุรพลนะครับ จริงๆขออนุญาตนิดหนึ่งนะ เมื่อ ก่อนหน้าโน้นนะช่วงปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ช่วงนั้น ซึ่งผมเป็นอุปนายก ก็มีการไปเผยแพร่ความรู้ทางวิชาการ ผมเคยไปวัดที่อยู่เขตรอบนอกกรุงเทพนะครับ แถวลาดกระบัง แถว พระโขนง แถวบางนา อาศัยวันพระ นะวันพระเนี่ยชาวบ้านไปทำบุญที่วัดเยอะ นะก็ไปกราบนมัสการท่านหลวงพ่อ เจ้าอาวาสแต่ละวัดว่า หลังจาก ที่ทางพิธีสงฆ์เสร็จ ฟังเทศน์ฟังธรรมเสร็จ ขอให้ทางสภาทนายความไปให้ความรู้กับชาวบ้านด้วย อันนั้นก็ได้รับการตอบรับที่ดี นะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่อยากจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับก็ก็ขออนุญาตฝากนะเป็นข้อสังเกตครับท่านครับ เชิญเชิญท่านวิทยา
ครับก็ ได้เวลาสมควรนะครับก็จะทำ พิธีลงนามในบันทึกข้อตกลงนะครับข้อตกลงทางวิชาการ ตอนนี้ทาง ของ ของท่าน พระพรหมวัชรีทา ธาราจารย์นะครับศาสตราจารย์ดรอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ยท่านได้ลงนามมาแล้วเพราะท่านติดภารกิจ จะให้ท่านนายกลงนาม ในในนามตัวแทนสภาทนายความนะครับ
ครับผม
ท่านนายกท่านลงนาม
รองศาสตราจารย์ ดรสุรพลท่านก็ลงนามในนามสักขีพยานท่าน อุปนายกฝ่ายวิชาการท่านวิรันพัฒน์ก็ลงนาม ในฐานะสักขีพยานนะครับ ทางมจรก็จะมีท่าน ทัชนันท์อิสระเดชลงนามในฐานะสักขีพยานด้วยครับ
ครับลำดับถัดไปก็จะเป็นการถ่ายรูปนะครับ ซึ่งจะขอ กราบเรียนเชิญทั้งสองท่านนะครับ ถ่ายรูปกับ ตัว เอ็ม โอ ยู ก่อนนะครับ โดย ยืนเนาะยืนครับ แล้วก็เปิด เอ็ม โอ ยู นะครับ เดี๋ยวทางฝ่าย กล้องก็จะได้จับครับ ครับเป็นเป็นภาพที่ปิด อ่ามีอีกกล้องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นภาพที่ปิดแฟ้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เชิญพยานด้วยครับ เชิญพยานไปยืนถ่ายรูปครับ
พยานสองท่านเลย
สองท่านครับ
เป็นพระอาจารย์ด้วยครับ
ทั้งหมดเชิญเชิญทั้งหมดยังไงได้ เดินถ่ายรูป นี่นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่เป็นรูปตัวยูนี่เพราะว่าพี่จะได้ต่อ เป็นรูปตัวยูหน่อยเชิญเชิญทุกท่านเลยครับเชิญทุกท่านเลย
ขยับตัวนั่นมาใกล้ๆ
โอ้ครับผม สิบห้าเนาะ ตั้งแต่ปวสามเป็นเป็นเลขาธิการ อาจารย์วิษณุเป็นบรรยายเมื่อเสาร์เสาร์หน้าอาจารย์ปวสาม รูปตัวยูนะเชิญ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 ขออนุญาตขออนุญาตมีภาพหน่อยครับ เชิญพวกเราทั้งหมดเลย
เจมส์เข้ามา จะได้ balance
จะได้ balance ความ
น้องสองคนเข้ามาด้วยจะได้ balance มาน้องเข้ามาด้วย จะได้ balance ครับ
น้องมาด้วยน้องนายเข้ามาด้วย